ไปต่อกันที่สถานการณ์ภัยแล้งนะคะ ขณะนี้ก็อยู่ในขั้นวิกฤตในหลาย ๆ พื้นที่ค่ะ โดยที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะทำให้ต้นพริกที่เกษตรกรปลูกไว้แห้งเหี่ยวเกิดโรคระบาดขยายวงกว้าง ส่วนที่จังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่เร่งขุดคลองเปิดทางน้ำไหลแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะ เจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮเร่งขุดลอกคลองสายต่างๆที่เชื่อมต่อระหว่างแหล่งน้ำธรรมชาติในตำบลคลองวัวอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองกับบึงกลีบเมฆเพื่อเปิดทางน้ำไหลแก้ไขปัญหาภัยแล้งเนื่องจากแหล่งน้ำดังกล่าวประชาชนตำบลคลองวัวและตำบลใกล้เคียงหลายร้อยครัวเรือนต้องใช้ในการอุปโภค ขณะที่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังลดระดับลงค่ะทางจังหวัดจึงสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำน้ำออกแจกจ่ายทุกพื้นที่ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์เกษตรกรตำบลทับกฤชใต้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ออกมาเก็บพริกแห้งที่เหลือจากความเสียหายเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหลังจากพริกที่ปลูกไว้แห้งเหี่ยวเน่าเสีย นางบุญนำแบ่งส่วนเกษตรกรหมู่เจ็ดตำบลทับกฤชใต้บอกว่าหลายหมู่บ้านของตำบลทับกฤชเป็นพื้นที่รับน้ำจากแม่น้ำน่านและจะเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำทุกๆปี ตั้งแต่ต้นปีเกิดปัญหาภัยแล้งรุนแรงทำให้ขาดแหล่งน้ำธรรมชาติและฝนทิ้งช่วงยาวนานพริกที่ปลูกไว้เมล็ดพริกหยิกงอเน่าเสียแห้งเหี่ยวและยังทำให้เกิดโรคระบาดจนไม่สามารถควบคุมได้เกษตรกรส่วนใหญ่จึงต้องทิ้งไร่พริกเพราะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมกันนำรถน้ำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่บ้านห้วยทรายบ้านภูพานทองและบ้านกกโกตำบลหนองบัวอำเภอเมืองซึ่งตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานและต้องประสบกับปัญหากับการขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้เป็นประจำทุกๆปี โดยเฉพาะปีนี้ชาวบ้านขาดแคลนน้ำมาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ทำให้น้ำฝนที่ชาวบ้านกักเก็บไว้ในภาชนะต่างๆไม่เพียงพอจึงร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีพลตรีอำนวยจุนโนนยางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เปิดโครงการคลองสวยน้ำใสร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงามขุดลอกปรับปรุงแหล่งน้ำสาธารณะกำจัดผักตบชวาและวัชพืชต่างๆเพื่อรับมือกับปัญหาภัยแล้งและสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่วนผักตบชวาและวัชพืชต่างๆที่กำจัดทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพนงานจะนำไปทำปุ๋ยหมักเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกรต่อไปค่ะ